ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอมีวิทยาฐานะครูชำนาญการ ข้าพเจ้านางสาวกนกกาญจน์ กูลสุวรรณ ตำแหน่งข้าราชการครูโรงเรียนบ้านรับร่อ สังกัดเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตหนึ่ง ประวัติส่วนตัว นางสาวกนกกาญจน์ กูลสุวรรณ เกิดวันศุกร์ที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง อายุ สามสิบสาม ปี จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะศึกษาศาสตร์ สาขาประถมศึกษา อาศัยอยู่บ้านเลขที่ สองหนึ่งสี่ หมู่ สี่ ตำบลวังใหม่ อำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุง ประวัติการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ สำเร็จการศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น ถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนหานเทารังสีประชาสรรค์ และเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาการศึกษาประถมศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการรับราชการ ได้เข้ารับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตำแหน่งครูผู้ช่วย เลขที่ตำแหน่ง หนึ่งสองหนึ่งเจ็ด โรงเรียนบ้านลับร่อ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตหนึ่ง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูอันดับคศหนึ่ง โรงเรียนบ้านรับร่อ รวมอายุราชการ เจ็ด ปี เจ็ด เดือน งานที่ได้รับมอบหมายด้านการสอน ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า และ หก ปฏิบัติการสอน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า และ หก กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมแนะแนวระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก รวมชั่วโมงการสอน สามสิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าการเงินและงบประมาณโรงเรียน หัวหน้างานโครงการส่งเสริมสุขภาพ การนิเทศติดตามประเมินผลการศึกษา งานพัฒนาระบบประกันคุณภาพ ภายในสถานศึกษา หัวหน้าโครงการพัฒนาห้องเรียนเพื่อการเรียนรู้ หัวหน้างานโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ หัวหน้างานโครงการสถานศึกษาพอเพียง หัวหน้างานโครงการสถานศึกษาสีขาว งานดำเนินการประเมินอ่านคิดวิเคราะห์เขียนสื่อความของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า และชั้นประถมศึกษาปีที่ หก งานดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า และ หก และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งโรงเรียนและผู้บังคับบัญชา ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ดำรงตำแหน่ง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านรับร่อ สองครั้ง ครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงวันที่หนึ่งมีนา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และครั้งที่สอง เมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปัจจุบัน การปฏิบัติงานและผลงานต่างๆ เพื่อรับการประเมินการขอมีวิทยาฐานะครูชำนาญการ ด้านที่หนึ่ง ด้านวินัยจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ ด้านที่สาม ด้านผลการปฏิบัติงาน ด้านที่หนึ่ง ด้านวินัยจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท ขนบธรรมเนียมและแบบแผนอันดีงามของสังคม แต่งกายถูกระเบียบตามระเบียบกำหนดการของโรงเรียน โดยข้าพเจ้าได้รับมอบหมายในการปฏิบัติหน้าที่ครูเวรวันอังคารในการรับส่งนักเรียน ครูเวรอบรมนักเรียน ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ และการเป็นครูเวรนั้น ข้าพเจ้าได้จดบันทึกอยู่เวรทุกครั้ง และปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัด โดยมิให้เกิดความเสียหายแก่ทางราชการ ข้าพเจ้ารักษาเสริมสร้างวินัยในหน้าที่ราชการ ปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบแบบแผนของทางราชการ ในการที่ต้องออกนอกบริเวณโรงเรียน ในเวลาราชการด้วยเหตุผลทางราชการหรือส่วนตัว ข้าพเจ้าจัดทำบันทึกลงในแบบขออนุญาตออกนอกบริเวณโรงเรียน และทุกครั้งที่ต้องไปราชการ จำเป็นต้องจัดสอนแทน ข้าพเจ้าได้จัดทำใบความรู้หรือใบงานเพื่อมอบให้แก่ผู้สอนแทนทุกครั้ง จนเป็นที่ชื่นชมของผู้ร่วมงาน การมีส่วนร่วมในการเสริมสร้างวินัยแก่ผู้อื่น ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นระดับประถมศึกษาปีที่ห้า และประถมศึกษาปีที่หก โดยการอบรมคุณธรรมจริยธรรม ในทุกวันตอนเช้าก่อนเข้าเรียน ข้าพเจ้าได้มาปฏิบัติงาน โดยมีการบันทึกลงเวรเวลาทุกครั้ง และอุทิศเวลาทางราชการแก่ผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้ามีความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้รับหน้าที่หัวหน้าการเงินและงบประมาณ ข้าพเจ้าได้รับผิดชอบงานด้วยความโปร่งใส โดยไม่มีผลประโยชน์ใดซับซ้อน จนเป็นที่ยอมรับของเพื่อนร่วมงาน และเป็นที่วางใจของผู้บริหารสถานศึกษา รวมทั้งการจัดกิจกรรมต่างๆ เงินออมทรัพย์นักเรียน ทุนการศึกษา เงินปัจจัยพื้นฐานยากจน และเงินปัจจัยพื้นฐานยากจนพิเศษ ซึ่งมีการจัดทำเอกสารที่ถูกต้องครบถ้วน และสามารถตรวจสอบได้ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ราชการทั้งงานในด้านการสอน งานตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายด้วยความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบงานอย่างเต็มความรู้ความสามารถ โดยยึดหลักประหยัดคุ้มค่า มีประสิทธิภาพ โดยรวมถึงการดูแลเอาใจใส่นักเรียนในด้านการเรียน ความประพฤติ เพื่อให้นักเรียนเป็นผู้ที่มีความรู้ความประพฤติที่ดี และมีความสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ข้าพเจ้าได้ประพฤติปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีของนักเรียนและบุคคลอื่น โดยนำหลักคำสอนมาใช้ในการครองตน ทั้งกาย วาจา ใจ และได้เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนาอย่างสม่ำเสมอ ข้าพเจ้ากระทำในสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสม โดยชอบด้วยกฎหมาย ข้าพเจ้าใช้สิทธิและหน้าที่ตามระบอบประชาธิปไตย โดยการไปใช้สิทธิเลือกตั้งทุกครั้ง ในการเลือกตั้งระบบของโรงเรียนบ้านรับร่อ ข้าพเจ้าได้ให้ความร่วมมือในการเลือกตั้งสภานักเรียน หรือแม้กระทั่งการเลือกหัวหน้าชั้นเรียน โดยมีการวางตัวเป็นกลาง และยึดหลักระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในกิจกรรมโรงเรียนและชุมชน ในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย โดยการเข้าร่วมกิจกรรมแห่เทียนพรรษา ประจำปีของชุมชน กิจกรรมวันสุนทรภู่ กิจกรรมแสดงความเคารพในงานมุทิตาจิต กิจกรรมวันลอยกระทง และกิจกรรมอื่นๆที่โรงเรียนและชุมชนร่วมกันจัดขึ้น เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรม ประเพณีอันดีงาม รวมทั้งปลูกจิตสำนึกที่ดี ให้แก่นักเรียนในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชน และท้องถิ่น ข้าพเจ้าใช้ชีวิตอย่างพอเพียงไม่ฟุ่มเฟือย เช่น การปลูกผักสวนครัวที่บ้าน เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัว รวมทั้งส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนได้ปฏิบัติจริง โดยการปลูกผักสวนครัวในโรงเรียน และใช้ชีวิตพอเพียงตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าละเว้นอบายมุขสิ่งเสพติดทุกชนิดเข้าร่วมการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด และให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดแก่นักเรียน เพื่อให้นักเรียนทราบถึงโทษ และหลีกเลี่ยงการใช้ยาเสพติด การใช้ข้อมูลหรือข่าวสารส่วนบุคคล และข่าวสารของราชการให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง การประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนให้กับนักเรียนหน้าเสาธง ประชาสัมพันธ์ข่าวต่างๆทางโรงเรียนให้กับผู้ปกครองทางแอปพลิเคชัน ไลน์ กลุ่มห้อง การประชุมผู้ปกครองและเผยแพร่ข้อมูลการศึกษาให้กับนักเรียนผ่านสื่อออนไลน์ ด้วยความถูกต้องชัดเจนไม่ก่อให้เกิดผลเสียต่อทางราชการ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเหมาะสมแก่ความเป็นครู ทั้งกายวาจาใจ เหมาะสมกับสภาพตำแหน่งและหน้าที่ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องการประหยัด มัธยัสถ์อดออม มีการฝากเงินสม่ำเสมอในบัญชีออมทรัพย์ธนาคาร รวมทั้งส่งเสริมให้ความรู้แก่นักเรียน รู้จักในการอดออม โดยจัดทำบัญชีออมทรัพย์ให้แก่นักเรียนในประจำชั้น และรวบรวมเงินของนักเรียนไปฝากที่ธนาคารประจำทุกเดือน ข้าพเจ้าเป็นสมาชิกที่ดีของหน่วยงานและองค์กร สนับสนุนการส่งเสริมเข้าร่วมกิจกรรมวิชาการต่างๆ โดยอย่างสร้างสรรค์ ข้าพเจ้ามีการพัฒนางานในวิชาชีพ โดยการเข้าร่วมการอบรมสัมมนาทางวิชาการ เพื่อนำความรู้มาพัฒนางาน ให้เกิดประโยชน์ต่อวิชาชีพ และพัฒนาวิชาชีพอยู่สม่ำเสมอ ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมทางวิชาการ มีโอกาสนำเสนอผลงานในที่ประชุม และมีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการ ทั้งในระดับกลุ่มสาระการเรียนรู้ และระดับเขตพื้นที่ เพื่อพัฒนากลุ่มสาระการดำเนินงานกิจกรรม โครงการของกลุ่มสาระให้สำเร็จ ข้าพเจ้าเป็นแบบอย่างที่ดีเพื่อรักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรีของการเป็นครู ซึ่งอาชีพครูจะได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ หรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับการประพฤติปฏิบัติของเรา คนที่ใกล้ชิดเรามากที่สุดก็คือนักเรียน เราต้องปฏิบัติเป็นแบบอย่างที่ดี นักเรียนเห็นอย่างไร เขาจะไปเล่าให้ผู้ปกครองฟังอย่างนั้น การช่วยเหลือนักเรียนและส่งเสริมนักเรียนก็จะทำให้ผู้ปกครอง ยกย่องเชิดชูเกียรติครูเราได้เช่นกัน ทั้งนี้ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมวันครูประจำปี เพื่อแสดงถึงความอ่อนน้อมกตัญญูรู้คุณ มีกิจกรรมยกย่องเชิดชูเกียรติ เช่น รางวัลครูดีแห่งแผ่นดิน ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมและสร้างสำนึกที่ดีให้แก่กับนักเรียนและชุมชนโดยมาตลอด ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการจัดการเรียนการสอนเพื่อถ่ายทอดความรู้ การเอาใจใส่นักเรียนอย่างเต็มกำลังความสามารถ ให้กำลังใจในการเรียนรู้และการจัดสร้างบรรยากาศในชั้นเรียน เพื่อให้เกิดความอบอุ่นและน่าเรียน ทั้งจัดหาสื่อการเรียนการสอนที่เหมาะสม และส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียนให้เต็มตามศักยภาพของแต่ละบุคคล ข้าพเจ้าให้ความรักความเมตตากรุณาต่อนักเรียน เอาใจใส่ช่วยเหลือ จัดการเรียนรู้ที่คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ให้ความสำคัญกับผู้เรียนแต่ละคนอย่างเท่าเทียม เพื่อวางรากฐานในชีวิตให้เจริญงอกงามสมบูรณ์ และมีพัฒนาการที่สมวัย ข้าพเจ้ามีการศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลในสาขาวิชาที่สอน ข้าพเจ้ามีการศึกษาค้นคว้าข้อมูลในสาขาวิชาที่สอน ทั้งในหนังสือ ระบบอินเทอร์เน็ต บทเรียนสำเร็จรูป โปรแกรมสื่อการเรียนการสอน มาประกอบการจัดการเรียนการสอน สร้างและพัฒนาสื่อการสอนให้เหมาะสมกับการสร้างนวัตกรรมการสอนภาษาไทยในหน่วยการเรียนรู้ต่างๆ ข้าพเจ้ามีการประพฤติปฏิบัติตนตามแบบจรรยาบรรณวิชาชีพ ด้วยความเต็มใจ มีพฤติกรรมที่แสดงให้เห็นถึงความรักความศรัทธาในวิชาชีพ มีจิตอาสาในการช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานและผู้เรียนในทุกโอกาส กิจกรรมให้ความช่วยเหลือชุมชนและหน่วยงานราชการอื่นๆอย่างสม่ำเสมอ เช่น เป็นเจ้าหน้าที่จำหน่ายธูปเทียนทองในงานวัดประจำปีทุกปีของวัดเทพเจริญ หรือวัดถ้ำรับล่อ ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนบ้านรับร่อ โดยร่วมประชุมกับฝ่ายวิชาการและกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนางานวิชาการโรงเรียน โดยจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ ข้าพเจ้ามีการจัดทำแผนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาและหลักสูตรสถานศึกษา ซึ่งได้จัดทำในรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า มีการบันทึกผลจัดการเรียนรู้และนำมาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ข้าพเจ้า
มีการเลือกคัดสรรสร้างสื่อและพัฒนานวัตกรรม เพื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมแก่กับผู้เรียน ให้สอดคล้องกับเนื้อหาสาระมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดและวัตถุประสงค์ ข้าพเจ้ามีการจัดทำผลงานคัดสรรที่เกี่ยวข้องกับผู้เรียนสถานศึกษาชุมชนและตนเอง โดยข้าพเจ้าได้มีการคัดเลือกผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติงานในหน้าที่และงานที่ได้รับมอบหมายทั้งสี่ด้าน ข้าพเจ้ามีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีต่างๆ ได้แก่การประชุมอบรมสัมมนาวิชาการการศึกษาเอกสาร ทางวิชาการการศึกษาค้นคว้าจากสื่อด้วยวิธีการอื่นๆและการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นทางวิชาการที่ทำให้เกิดความรู้และทักษะเพิ่มขึ้น มีกระบวนการความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาการและวิชาชีพได้ ได้แก่การจัดทำเอกสารใบงานความรู้แบบทดสอบสื่อและแบบแผนการจัดการเรียนรู้ มีการให้บริการทางวิชาการและวิชาชีพ การเป็นวิทยากรให้ความรู้และความร่วมมือทางวิชาการแก่ผู้ร่วมงานอยู่เสมอ ด้านการปฏิบัติงานข้าพเจ้าได้ดำเนินการวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนจากแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ก่อนเรียนและหลังเรียนของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลปรากฏว่าคะแนนเฉลี่ยหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน ค่าเฉลี่ยสัมฤทธิ์ทางการเรียนกลุ่มสาระภาษาไทยของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สูงกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลงานรางวัลที่ภาคภูมิใจ รางวัลครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง กิจกรรมการแข่งขันประติมากรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงประถมศึกษาปีที่หก งานศิลปหัตถกรรม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ หกสิบสี่ รางวัลครูผู้ฝึกสอนได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันกิจกรรมประติมากรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรม นักเรียน ระดับเครือข่ายสถานศึกษาท่าแซะสาม ครั้งที่ หกสิบสี่ รางวัลครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันประติมากรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงประถมศึกษาปีที่ หก งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเจ็ด เสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น โครงการสถานศึกษาพอเพียงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รางวัลครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันภาพวาด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ หกสิบแปด และรางวัลครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ หกสิบแปด